เฮ้ยเสร็จเร็วจังวะ
กูเอากล่องกล่องม่วงมา
สวย
ตัวอะไรวะเนี่ย ไอ้เพื่อนโดนวะ
เฮ้ยเจอโทเทมไฟ
เฮ้ยระวังหลอกนะ
ไม่หลอกหรอกจังหวะเนี้ยสาม สองหนึ่ง
สวย น่าจะแฮกรูน
ปั่นต่อไม่รอแล้วนะ เอ้า
เบสเมนต์เลย
เลื่อยเลื่อยเลื่อยอ้วน
โอ้โหชีต
กลับมาเฉย
กลับมาหากูนี่ไง
อ๋อหามึงเหรอพี่เก่งปั่นต่อได้พี่
สวย
พี่สวย บัสเครื่องมึงปั่นได้เท่าไหร่แล้ว
เออจะเสร็จแล้วอะ
เออไปปั่นต่อให้ มันมีกระทืบแรงด้วย ได้ยาวๆได้ยาวๆ เฮ้ยมันมาหากูแล้ว
เนี่ยนะ
แน่แน่แน่ไล่กูแล้วบัสปั่นต่อได้
โอเคโอเคสไลเดอร์
อยู่บ้านเล็ก หากูไม่เจอเฉย
<laughs>
หากูไม่เจอนะไปแล้ว
โอเคโอเคน่าจะไปที่เครื่องติดมั้ง
กลับมาหากูนะ
เอ้าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหิวปุ๊บมาหาปั๊บอ้าวหากูไม่เจอด้วยกูมีโนวันว่ะแล้วกูไม่ได้แคะด้วย
เออยังไม่เจอเลย
ทิ้งกูไม่เอากูแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเปิดประตูได้เลย
อืม ตัว
เอ้ยจริงๆเลื่อยมันต้องไอ้ไอ้ตัวเลื่อยอ้วนมันต้องเลื่อยนะแต่ตัวนี้ไม่ค่อยเลื่อยวะ
มันเฝ้าชัวร์ประตูนึงอยู่ฝั่งนู้น
ใช่ใช่ฝั่งบ้านเล็กเพื่อนเก้าเก้าละ
ยืนเฝ้าเลย
ยืนจูบเลยเหรอ โอ้โหคือมันจะเลื่อยตอนที่เราจะไปยกนั่นแหละเอ้ยมันลงมามันลงมา
ใช่ใช่ บัส บัสเอาช่วยได้ไหมไปอีกทางนึงอ่ะบัสไปอีกทางนึงมันเห็นมึงว่ะ
ใช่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 
บัสล่อบัสล่อ
เออเออแล้วมึงก็ย่อเข้าไปฮะ
เออเออแต่ไม่รู้มันเห็นกูไหมบัสล่อบัสล่อล่อได้ไหม
เชี่ยเอ้ยทำไงดีวะ
กูเอง พี่เก่งใช้บอลไทม์
เฮ้ยสวยสวยเออไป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 
ไปดิ พี่เก่งใช้บอลไทม์ออกให้สามคนเลยนะกูเจอหลุม ออก
เอาชิพี่พี่เก่ง
เอ้าพี่เก่งมีแทงหลังพี่เก่งมีแทงหลัง
โอเคโอเค
ออกเลยสองคนออกเลยพี่เก่งมีแทงหลังอยู่ไอ้บ้า ไอ้บ้ามึงอยู่ไหน
อุ้ยโหจบเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูกูต่อกับหลังมึงเอ้า
โอ้โหได้ โอ้
มึงหลอกกู
<laughs> นึกว่าไม่รอดแล้ว เมื่อกี้แบบล้มเฉียงเลย
ลุมปั่นลุมปั่นลุมปั่น
เออ
ไอ้เหี้ย
บอกให้ชื่นใจหน่อยดิว่าตัวอะไร
เย้ย
ตัวเลื่อย เลื่อยอ้วน
หรออีกแล้วเหรอ
ตีของตก
เออ
สลัดผัก
โอ้ยของตกด้วยเหรอ
ดีนะกูไม่มา
เอาไอ้เก็ต
นะ แต่กูว่าตีของตกมันไอ้นี่ไปว่ะเกรียนไปว่ะ มันแรงไปอ่ะการที่ลดลดความสามารถอุปกรณ์ ครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ
ใช่ ต้องมึงต้องรีบเก็บเว้ย
อ๋อถ้าอ๋อถ้ายิ่งปล่อยนานมันยิ่งลดเหรอ
ใช่ยิ่งกว่านานยิ่งลด ต้องรีบเก็บไม่งั้นมันแม่งจะลดไปเรื่อยๆ พี่เก่งปั่นเครื่องนั้นต่อเลยพี่เอ้ยไปหาพี่เก่ง หายแล้ว
อ้าวเห็นเหรอ
พี่เก่งแตก
ไอ้เหี้ยแล้วกล่องพยาบาลกูล่วงอยู่ตรงนู้นเลยไปดูของแบบของกูตกตรงไหน อ๋ออยู่นี่นี่
โอ้ no โอ้ no โอ้ no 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 อยู่กูอยู่กู
โอเค
ปั่นเครื่องนั้นต่อเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
สวยมันไปยักหน้าใส่กูเหรอวะไปไหนแล้วไม่รู้นะ
โอ้ยเชี่ย
มานี่อะดิ
กลับไปนะ
มันเฮ้ยมันไปตามตามหลังแชมป์แล้วไปไหนเรา
พี่เก่ง
โอ้
ไม่รู้
บาสไปช่วยแชมป์บาสช่วยแชมป์มันไล่กู
โอเคโอเค
มันมัน <laughs> เลยใครวะ มันกลับมันกลับเดี๋ยวกูปั่นต่อเครื่องบาสพี่เก่งปั่นเครื่องนั้นนะพี่ บาสก็บาสกลับมาได้
นี่สลัดผักเจอกูอีก
โอเคโอเคปั่นต่อ มีกั้นหน้าต่าง
เอ้ยอ่ะอ่ะไม่อะไรกูแล้ว
มาหากูมาหากูมาหากู
regroup regroup
regroup มันจะคุ้มเปล่าวะ
น่าจะ
กำลังไปบ้านเล็กนะกำลังไปบ้านเล็กบ้านเล็ก
ดอกเดียวคมเดียว
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมันไม่เอากูไม่เอากู
ไอ้เหี้ยผีหลอกไอ้สัตว์
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูมาตรงในในข้างใน basement อะแล้วคืออยู่ดีแม่งกล่องแม่งเปิดเองไอ้เหี้ย
อยู่ดีมันก็เปิดเองตอนแรกมันปิดอยู่ใช่ไหม
งงเลย ใช่
เหมือนจะไม่เอานะ
อืม
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยไปหาไอ้บาสแน่เลย
ใช่แล้ว
มันโซนเครื่องมันโซนเครื่อง
เว้ย ตกใจ
ต้องแยกปั่นไว้มันโซนแล้วมันโซนแล้ว บาสอย่าแตะ
หืมแม่งมา
บาสวิ่งไปอีก
โอ้
นี่ต่อ
ทางหนึ่งเลย
ยเหี้ยเครื่องอยู่ติดกันทั้งนั้นเลยว่ะ
ใช่มันต้องมีเครื่องหนึ่งที่อยู่ห่างกันเว้ย
นี่ตรงนี้
เชด
กูเสร็จแล้วมันกลับไป
โอเคโอเคเอาลุกเองก็ไม่ได้ใช้เลย
บาสปั่นปั่นเครื่องนี้บาสปั่น
โอ้ต่อไปก็เป็นกูสินะ
เครื่องแม่ง ไอ้นี่หมดเลย
บาสฉีกไปไกลๆเลย ฉีกไปไกลๆไกลๆจากหลุมอะ
เอ้ยหลุมหลุมอยู่ในแมสหลุมอยู่ในแมสรู้รู้รู้ยังเออ
ใช่ กูเห็นแล้ว
เฮ้ยกูมีลุกเองนี่หว่า
เนียนไว้นะเนียนไว้นะ
กูกลับไปทางเดิมนะ
แล้วจะกลับมาหาเธอกลับไปทางเดิม
<laughs> จะรอดไหมเนี่ย
เออไม่ทันแล้วบาสมันกลับไปบาส
ไปดิบาส
โอ
บาสวิ่งเหมือน้เดิมวิ่งเหมือนเดิมวิ่งเหมือนเดิมวิ่งอ้อมเหมือนเดิม
ย
ไอไอเกตมึงมึงคานไปที่หลุมซ้ายมึงอะ
เออเออ
มันเจอกูแล้วไอ้เหี้ย
วิ่งอ้อม อ้อมเหมือนเดิมอ้อมเหมือนเดิม ไอ้เหี้ยโดนโซน คือมันมีสี่เครื่องติดกันเลยเว้ย มันไปไกลๆกูเลยอ่ะไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้อ่ะ
เวน
เวนเอ้ย
ไม่ได้แล้วไม่รอดว่ะ
เฮ้ยเกตให้กูเกตเดี๋ยวกูออกจากเกมแล้วมึงก็เข้าหลุมโอเคปะ
อุ้มไหม เออเออออกเลยออกเลย เฮ้ยไม่ทันว่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ทันไม่ทัน
<laughs> ไอ้เหี้ย
ออกเลย ออกเลยออกเลย
ได้ปะวะ
กูต้อง กูได้
เอ้าเฮ้ยได้เฉยกูใช้ตาม 72ได้เฉยเหี้ย <laughs> เฮ้ยทิ้งนี้แม่งได้
ได้แต่มึงโดนแบนห้านาทีเหี้ย
ได้ได้
<laughs> ไม่เป็นไร
เยสเป็ด
แบ็ควอเตอร์
ไปแล้วไปแล้วไปไป
กูกดปั่นไม่ได้วะ
อีกด้านหนึ่งเอ้ยมาแล้วไอ้บัสไป
ลิ้นไป เก่งต้องปั่นแล้วล่ะ
พี่เอกปัดพี่ พี่เอกหน่วยปัด หน่วยปัดเฉพาะกิจไล่กูไล่กูไล่กู
ตามใครเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูกูไปปั่นต่อ
ไม่ดิ้นแรงไม่ดิ้นแรง เป็นไงล่ะโดนดิ้นแรง
มีดิ้นแรงแต่เสาอยู่ข้างล่างไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจ่ออยู่ข้างหน้านี่เลย
<laughs> ชิบ
ไม่ทันว่ะ
หายละกูกำลังปั่นจะเสร็จเลย
น่าจะไปเครื่องที่ติดช่วยได้ช่วยได้มันเป็นแล้วช่วยช่วยได้
ไอ้เหี้ยมันมาจริง
ไปไหน
โอ้ถ้าถ้าบูมามาเลยอีกนิดนึงอ่ะได้เว้ยเหี้ย
ด้วย
เออ น่าจะกลับมานะ
ใช่ใช่ใช่
กลับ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  แชมป์ฉีกได้แชมป์ฉีกได้
อ้าว ไม่ไม่ทุบเครื่องก็เสร็จกูแล้ว อ้าวเจอกูเฉย
ครับ
อยู่ไหนอยู่ไหนตอนเนี้ย
รอ standby เดี๋ยวกู standby เก่งปัดเลยพี่ อยู่ไหนบัส
มึงอยู่ไหนบ้านบ้านบอกจุดบอกจุด
เอิมไอตรงตรง เรือเขาเรียกว่าเรือเปล่าวะไอ
เรือเล็กวะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วอ๋อนี่นี่นี่สะพานสะพานสะพานไอ้
ไอไอไม้ใหญ่ๆอ่ะ เออสะพานใหญ่
เออสะพานสะพาน ใครปัดอยู่วะเก่งวะ
อ่ะ
ไม่เจอเลย
ไม่ใช้ skill เลยเว้ย
เนี่ย
มาใจแล้วเมื่อกี้
เออ
ใจนิดเดียว
อยู่ไหนวะไปไหนแล้ว
นี่นี่ที่อยู่ข้างบนมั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 นจุกกันอยู่ข้างบน
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
พี่ปัดต่อพี่
เอ๊ะไล่กูอีกตื้อจริง
เราถอนเราถอนอยู่ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ปลอดภัยปลอดภัย มีไม้อันนอกอันหนึ่งเว้ย นะ
อันนอกข้างบ้านอ่ะ เป็นไม่ได้อย่าล้มนะ
เอ้าตีอะไร
ตีอันนอกนะ standby เรา standby อยู่
บอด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 
ตีตีตีใบไม้ เฮ้ยมันไล่ไล่แชมป์ป่ะเจอแชมป์
เอ้าไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ย
แม่งอยู่ๆพี่แกโกรธเฉย
ใครส่องกูบอกเลย มันมันมันใช้ skill แล้ว
อุ้ยเจอกูอีก
ต้องเดินเว้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเจอไอ้บัส เฮ้ยเร็วเร็วเร็วเราประคองไอ้บัสประคองไอ้บัส
ล้มตรงไม้
เห็นไหมไอ้อุ้มแล้วอุ้มแล้ว
ล้มตรงไม้พอดี
แฮะโอ้โห
ในเม็ดในเม็ด ในเม็ดในเม็ดในเม็ด
ทันบอกว่าวะไม่น่าทัน
ไป โอ้ยเออ กูไปแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทัน
โอ้มันไปเอาไม้นั่นกูมาถอนไม้ฝั่งนี้
เออเหมือนกันเลยกูไปถอดอีกไม้อีกฝั่งหนึ่ง
แสบจัด
ไอ้เหี้ยพี่พี่เก่งปั่นคนเดียวสี่เครื่องแล้ว
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูเผลอตามไปบาสแป๊บเดียว
เออ
ประคองกูหน่อย
เพิ่งสังเกตเหลือเครื่องเดียวแล้วปั่นไปเครื่องเดียวเองที่เหลือพี่เก่งปั่น
เออเออกูรอ
<laughs> ไอ้เก็ตตรงไหนอะ
เข้าไม้เข้าไม้เดินเข้าไม้ไม่ทัน
โอ้โหไม่ทัน ดิ้นไปดิ้นไปดิ้น
เก็ต ดิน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 
บนบนบนข้างบนข้างบน ไอ้เหี้ยไม่ทันอีกแล้ว
เฮ้ยมันทิ้งศพ
เอาตี
ไปแล้วโว้ย
โดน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 
เออ skill กูมาแล้วถ้าล้มโอเคอยู่
ไล่กู ไล่กูไล่กู
ตัวปั่นกับพี่เก่งละเสร็จแล้วเสร็จแล้ว มีโนวันเปล่าวะ
อุ้ยเหี้ย
อย่าบอกว่าผู้ชายกูได้รอบเดียว
เขาออก
เออโน
นั่น
มีโนวันพี่เก่งออกพี่เก่งออก
วัน
เฮ้ยเกือบไม่ทัน
เอ้าเหี้ยไม่สนใจกู
เปิด
สนใจกูไอ้เหี้ย
ล็อกเครื่องวะ
ดินเปล่าวะ
ไม่ใช่
ดิน
ฮะ
ดีเจียนดีเจียนเหี้ย skin เขาจัดเต็มเลย กูปั่นตรงเครื่องนี้นะ
เออเครื่องไหนวะ
โอ้ชิบหายแล้วกูกูวิ่งมาไม่มีไม้เออมันหลงอยู่มันหลงแล้วเอ้ยเหี้ยชิบหาย
ไอ้แชมป์ เอ้ยไปละ
<laughs> เสร็จแล้ว
มาว่ะ
สวย
มันกำลังวิ่งไปที่พวกมึง
โอ้ได้ยินแล้ว
มันเปิด skill ไง มันมีธนาโทอ่ะ
ปั่นต่อ
อ่ะเหี้ย
พี่โนวันแน่เลย
เจ็บเจ็บทั้งเกมแน่ไอ้เหี้ย กูดูท่าแล้ว ถ้าไม่ฮิวอ่ะแม่ง ชิบหายแน่ๆกว่าจะปั่นเสร็จ โอ้โหเจ็บสามคนนี่ปั่นไม่ขึ้นแล้ว
ขึ้นยากแล้วไอ้เหี้ย
ขึ้นน้อยต้องใช้ perk ที่เก่งเท่านั้น
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
ใช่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 
เสร็จแล้ว
สวย
เสร็จแล้ว
บัสบัสช่วยพี่เก่งได้นะ
โอ้โห กูโดนเจอละ
ที่ไหนวะ
เหลืองอยู่ไหนวะเหี้ยอยู่บ้านเล็ก เอ้ยเจอแล้วเจอแล้ววิ่งมาบ้านเล็กไอ้บัสวิ่งมาบ้านเล็ก
เดี๋ยวกูช่วยพี่เก่ง
เฮ้ยมันเข้าไปข้างในบ้านอะ อุ้ยชิด
โอ้ยกูโดนไปสองที
โอ้ยมีย้ำด้วย โทเทมยังไม่ได้แคสสักอันเลยเย้ย
โอ้ไล่กูไล่กูแล้ว หน้ากูอย่างมืด
ฮิวให้พี่เก่ง
จะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่แล้วกู
พี่เก่งเครื่องเครื่องนู้นเครื่องนู้นเออเครื่องนั้น พี่เก่งตรงตรงนี้มันมีอีกสองเครื่องอยู่ ข้างหน้าพี่เก่งแล้วก็ข้างหลังพี่เก่ง เดี๋ยววิ่งแคสโทเทมก่อน
มันวิ่งไล่ใครอยู่วะ
กูกูกู
skill มันหมดว่ะบัสฉีกเลยฉีกเลยฉีกเลยมันยังเอ๋ออยู่เฮ้ย
มันมันไล่กูยาวเลยอะ
ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยไอ้บาสจะล้มนะ
ตรงนั้นไม่มีที่เล่นว่ะเหี้ย
บาสมันมืดอ่ะไอ้บาสจะล้มล้มแล้ว
ใช่
โอ้ย basement ไอ้บัส น่าจะล้มเบรกเมนว่ะ
เอออ้าว เฮ้ย
อ้าวทำไมไม่ล้มวะ
เอ้าทำไมอยู่
เฮ้ยเจอกูเจอกูเจอกู
เอ้ยจริงๆกูต้องล้มดิทำไมอยู่ดีกูเป็นปกติวะ
เออ ใช่งงเหมือนกัน
อ้าว ไอ้เหี้ยบั๊กบั๊กแน่
ไอคนที่อยู่เนินเนี่ยมามามาช่วยได้นะ
ๆกูเองกูเอง
regroup ไอ้บาสไม่งั้นปั่นช้า
เออเออ
บัสบัสรอรอช่วยพี่เก่งหน่อยดิ
ได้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 
มึงปั่นปั่นอยู่กับแชมป์ใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยกูกำลังไปช่วยพี่เก่ง
เออเออไปเลย
ประตูอยู่ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นว่ะถ้ามาฝั่งนี้
โอ้ทำไมมันใกล้กันเลยวะ
กูเปิดฝั่ง
เฮ้ย
ฝั่งนี่สุดนะ
เฮ้ยมันเจอพี่เก่งเปิด skill แล้ว
ไม่มีโนวันนะไม่มีโนวัน
เดี๋ยวกู เดี๋ยวกูช่วยบล็อกพี่บล็อกบล็อกบล็อกพี่เก่งเหรอ
ประตูเก้าเก้า
เออ
ประตูฝั่งนี้สุดเลยนะ
โอ้ยเชี่ยเอ้ย
พี่พี่เก่งตายมีมีแทงหลังวะพี่เก่งน่าจะมีแทงหลังนะน่าจะยังอยู่ พี่เก่งวิ่งมาทางประตูนี้นะ
เออวิ่งมาทางประตูนี้พี่แล้วมันมันไอ้นี่พี่อ่ะ
เจอบาสเหรอ
อุ้ยโอ้กูไม่น่าเลยว่ะที่ปล่อยให้ให้ให้มันไอ้นี่
พี่เก่งรีโคฟไว้พี่
มันกลับหรือเปล่าวะเออมันกลับตู้มันกลับตู้มันกลับตู้
ชิต ใช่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 
ไม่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 
ช่วยได้ปะ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เอ้า
อ้าวชิบหาย
เหี้ยเลย
ไอ้เหี้ย
ก็ต้องฝ่าเข้าไปแล้วอย่างนั้น
ต้องยัดไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูมีแทงหลังอยู่
เฮ้ยมัน
เอามันไปไหนวะ
เออมาไล่กูมาไล่กูไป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 
ระวังดึงหลังนะบัสช่วยเลย
กูกูกูมีตันตู้นะกูมีตันตู้นะ
ตีตีศพตีศพตีศพ
ไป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  ไปไปไป
ไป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  ออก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  โอเค แชมป์อ่ะ
ไหว
แชมป์อ่ะ
เย
กู้เพราะกูมีไอ้นี่เมื่อกี้ตันตู้ แล้วกูตันมันไม่โดนกูจะรอตันอุ้ยกูรอดปะเนี่ย
รอปะเนี่ย
เอายิบหายแล้ว
รอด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 ทันทันทัน มีบ้านใหญ่หรือเปล่า
โอ้ใหญ่เป็นโกดังเลยว่ะโรงงานเจอเร็วจังวะ
นะ เพชร
เจเนซิสเจเนซิส ใช่ปะมันเรียกเจเนซิสปะ
เขาใช่ใช่ใช่
โอ้โห
เนเมซิสเนเมซิส
วิ่งยิ้มแฉ่งมาเลย
เฮ้ยมันไม่เอากูไม่เอากูเอาใครไม่รู้ มีตู้เปล่ามีตู้เปล่า
เข้าบ้านเลยลากเข้าบ้านลากเข้าบ้านลากเข้าบ้าน
พี่เก่ง มันตามใครไม่รู้
ตามไม่เก่งตามไม่เก่งพี่เก่งว่าไอ้บาสว่าเมื่อกี้
ไม่ใช่น่าจะพี่เก่งว่ะ
ไม่รู้มันวิ่งวิ่งมาแล้ว
โอ้กูนี่แหละไอ้เหี้ย
<laughs>
เข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลยแมสไหนวะ
เอ่อไม่ใช่ฝั่งนั้นเข้ามาเข้ามาเข้ามาขวามือมึงขวามือมึงทางขวามึง
เข้ามา อันนี้เหรออันนี้ตู้นี้ปะใช่ตู้นี้ปะเนี่ย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่ใช่ไม่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ดิอีกประตูนึงอะ ข้างเมตรอะ มันมีสองฝั่งไอ้เหี้ยทางออกอะมันฝั่งนี้ที่มันหามึงอยู่ตรงข้ามเบสเมนต์อะ
ตีไม่โดนไหนวะเนี่ยไอ้บ้านไอ้แชมป์มึงเข้ามาในนี้ได้ไหม
เอ้ยเหี้ยนี่มึงมึงวิ่งผ่านกูไปแล้ว
กูหาไม่เจอ
อ้าว
นี่ชิดนี่ชิดนี่เหี้ย
อ๋อ รู้แล้ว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 โอเคโอเคโอเค
เออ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 
ชิบหายรอดไปเนี่ย
เออเออนี่แหละนี่แหละ
โอเคโอเคไม่เอากูแล้ว
ไหนวะมึงอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
กูอยู่ข้างนอกกูไม่เอากูแล้ว
มาเอากูมาเอากู
ไอ้บัสบัสวิ่งวิ่งมาเข้านี่วิ่งมาเข้าบ้านเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้าอะไรของเขาอะ
เราเอามืออยู่เอามึงอยู่เก่งปั่นเลยพี่ไอ้บอส
กูเปลี่ยนกูเปลี่ยนกูกูเปลี่ยนตู้เลยนะกูเปลี่ยนตู้เลยนะ
บัสบัสเออเดี๋ยวกูดูเข้าตู้บัส
กูกูเปลี่ยนมาตู้ไอเกตเอ้าที่จะไปไหนอะเสียงไปไหนนะ
อ่ะกูวิ่งออกมาแล้วอะเอ้า
ไอ้ไอเกตตู้ที่ที่ที่
เดี๋ยวไป
เอ้า
มึงบอกอะ
เจอไอ้เกตเฉย
ไอเกตตู้ตู้ที่มึงหากูตอนแรกไม่เจออะเออเออเนี่ยแหละทางเนี้ย
นี่ไง ไปแล้วเอาเลยเอา
สวย
ยังยังยังเอาไอ้เหี้ย
เอาเฮียมึงโดนซอมบี้
ซอมบี้ดักหน้า
ไอ้เหี้ยซอมบี้คือ killer ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยแชมป์เข้าตู้ดิแชมป์เข้าตู้เข้าตู้ stun stun
กูเพิ่งเกิดเพิ่งเพิ่งโดดตู้ไป
ไม่ทันเลย มันยังไม่จะ stun ไม่โดนไม่ใช่เหรอเร็วไปเฮีย
เอาเร็วไปเหรอ
เออเร็วไป
โอ้
กาแม่งตามไปแชมป์
เสียดายเลย
ไอ้เหี้ยซอมบี้ไอ้สัตว์โอ้เบียดเม็ดเลยเหรอ
เออ
หาย
เครื่องนั้นใกล้เสร็จยัง
ใกล้เสร็จแล้วซอมบี้แม่งมา
เอาไปฉายส่องตามมัน
กูไม่มีไฟฉายกูมีกล่องพยาบาล
กูมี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 เดี๋ยวกูไปช่วยเกต
เออมาช่วยเลยไล่ ไล่พี่เก่งไล่พี่เก่งแชมป์ stun ไม่โดนนี่
เออทำไมสตาร์ทไม่โดนวะ
ไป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 มีแทงหลังอยู่
ไอ้เหี้ยกูติดกูติด
ไอ้ไอ้บัสบัสมาเข้าตู้บัสมาเข้าตู้หน่อยบัสบัสเข้าตู้เข้าตู้ เข้าตู้นี้นะเข้าไปเข้าไปเข้าไป รอ stun รอ stun กูนะ รอ stun กูนะรอ stun กูนะ
เออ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 รออยู่
เออเออ
ซอมบี้เปิดตู้ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ รอให้มันยกแล้วกำลังจะเดินนะ ยกแล้วกำลังจะเดิน
เอ้ยมันอยู่ตู้ไหนบ้าน
นี่นี่ตู้นี้ตู้ตู้ที่มึงเข้าตอนแรกอะ
ไอ้เหี้ยบ้านอยู่ตู้ไหน
เอ้า กูอยู่ตรงที่เกตล้มเลย
แล้วมันเดินผ่านไปแล้วเมื่อกี้
stun เลย stun เลย stun เลย
เออ
เออสวย
ทำไมมัน stun ไม่ได้วะ
มันมันเพิ่งเข้าเหรอเมื่อกี้อ่ะ เอ้าสตาร์ทไม่โดนเหรอ
อุ้ยเข้านานแล้วเออเข้านานแล้วหรือว่าเร็วไปวะ
เอาพี่จะติด
เอ้า ไอ้เหี้ยกูนึกว่าสตันโดน
เก่งมาช่วยผม ไม่โดน
เฮ้ยมันกลับไปกลับไป
เบสเมนต์สองคนแน่เลย
บาสมาบาสวิ่งมาบาสวิ่งมา
ไอ้เหี้ยเอ้ยซอมบี้
วิ่งซ้อนหลังมาเลย
จะทันไหมเนี่ย
บาสมาเลยช่วยกูก่อนช่วยกูก่อนช่วยกูก่อน
Let's go อ้าวมันไม่เห็นเหรอ
ช่วยช่วย
สวยสวยไปไป
อยู่
แจก
ไปไป
บนหลังอยู่บนหลัง
จ่ายแจกจ่าย
ไม่เล่นได้เหี้ย
แจก
stun stun
แจกจ่ายแจกจ่าย
แยกแยกแยกก่อนไอ้เหี้ยแยกก่อน
เออ
เฮ้ยกูอยากบอกว่าพี่เก่งปั่นได้เครื่องเดียวนะตอนเนี้ย
เศร้าเลย
กูล่อไปคนละเฟสแล้ว
เรื่องนี้คือเรื่องที่เศร้าที่สุด
งานหนักเลย
พวกเราบ้าตันตู้เกินไปว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ทำไมมันอยู่แถวกูวะ
โอ้โหเจอกูพอดีเลย
อ้าวชิบหายแล้ว มี
มีบอลทาม มันตีอะไรวะไปไปไป
อ่ะมึงไม่มีวอลเลอร์ไทม์เหรอ
เอาเหี้ยตีไม่โดนเออกูไม่มีกูลืมไปมันไล่กูมันไล่กู
เก็ต โหสัตว์
ออกมาเลยออกมาเลย
ชิบหายแล้ว
แทงหลังได้ปะ
มา
ไม่มี
ตรงนี้ตรงนี้บ้านเห็นกูใช่ไหม กูมันรู้เออเนี่ยตันโดนแล้วตันโดนแล้ว
ไปได้แล้วได้แล้ว
<laughs> แต่กูไม่รอด
ไอ้บ้านอยู่หน้าตู้ไว้อยู่หน้าตู้ไว้อยู่หน้าตู้ไว้ หน้าตู้ไว้นะหน้า
แล้วมันจะแล้วมันจะรู้เหรอ
เออเหยียบไปหน่อยเหยียบไปหน่อย เหยียบไปหน่อยอย่าใกล้ตู้เขาเปิดตู้เออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
<laughs> โอ้มึงไม่รู้เลยอ่ะมันไม่รู้เลยว่ะเพื่อน
ไม่รู้
เย้ย
มันไม่รู้มันไม่รู้
<laughs> ไอ้
ถ้ามันรู้กูตาย
เกี้ยมันรู้นะว่ากูอยู่อ่ะ
เก็ตอะไร
ไอ้เกตเอา
เฮ้ยได้แล้ว
เออไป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 เฮ้ยมึงมึงไม่บล็อกให้กูหน่อยเหรอ
เออได้
มาก่อนนี้อ่ะ
<laughs> เย้ย
เฮ้ยเฮ้ยแยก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 หาปันแยกหาปันก่อนไอ้เนี่ย
มันไล่ใครวะไล่บาส
ไล่กู มันไล่
บ้านเล็ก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 มีไม้ไม้เต็มเลยตอนเนี้ย
ไม่มีใครสนใจพี่เก่งเลยวะ
ไม่รู้
พี่เก่งบอกกูอยากเล่นด้วย
แม่งเฮ้ยมันมีโทเทมไฟ
ลงกันเหรอ
เออมั้ง
มันมาแล้วเข้าบ้านเล็ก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 
กูอยู่เฮ้ยกูกูหมดกำลังอยู่ไอ้เหี้ย
มัน ไล่ไล่กู
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
ไอ้ไอ้ ไล่กู
เอ้า เหี้ย
กูหมดกำลังอยู่กูหมดกำลังอยู่
หิวแป๊บ
เอ้ยมันมันไล่บาสบาสมันไปทางมึง
เอ้า ไล่ใครแน่วะเนี่ย
ไล่มึง เออบาสกูรู้แล้วจังหวะนั้นคือมึงเร็วเกินเว้ย เออ ปั่นก่อนเหี้ยพี่เก่งปั่นเฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยมันกลับมามันกลับมา
จะแตก
ไอ้บาส ไอ้บาสบาสเข้าบ้านเล็กได้ เข้าบ้านเล็กเข้าบ้านเล็ก
มาเล็กกูแรกมาเล็กแรกกูร้องพร้อม standby
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะทันไหมเนี่ย
กูรอบล็อกกูรอบล็อกเข้ามาเข้ามา กูบล็อกให้ เข้าเข้าบ้านเล็กไอ้บาส อันนี้อันนี้อันนี้ได้อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่
เออกู standby อยู่บ้านเล็กนะ
เห็นกูไหมเห็นกูไหม เฮ้ยกูกูเข้าตู้ไหนวะ
เอ้ย อีกไม่ได้บ้านเล็ก
นี่เข้าตู้เข้าตู้ที่มึงวิ่งผ่านอะ เข้าบ้านเล็กนะได้บ้านเล็กได้
เออเออเออ
อ้าวชิบหายกูออกจากตู้แล้วเออมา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 
ลงแล้วลงแล้วโอ้เฮีย
โอ้ยเหี้ยเล่นอะไรกันวะเนี่ย
โอ้โคตรเหนื่อยเลย
ไอ้ฉายกูนี่เอามาส่องผีดิบอย่างเดียวเลยยัดแม่
คือมันแค่ตาบอดเหรอวะเอ้าเฮียมันมาแล้ว
ใช่ เข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้
เอ้าตู้อีกแล้วเหรอ
หาตู้อยู่หาตู้อยู่
บ้านเล็กบ้านเล็ก
ไล่ใครอะ
ไม่บ้านเล็กดิกูอยู่กูอยู่ตรงนี้อ่ะกูอยู่โอ้โหอยู่ในหลืบเลยเฮีย
ไล่กูอีกแล้วเหรอ
อะไรวะ กูกำลังเข้าตู้บัสวิ่งเข้าตู้
ไอ้เหี้ย
อัน
ไอ้เก มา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 หน้าตู้ไอ้เกตกูอยู่ตู้
จริงเหรอเข้าตู้ใช่ไหม
เอาเหี้ยกูว่าว
เอ้า
เอามันโดน
ไม่ไม่รอกู ไม่รอกูคานไปก่อนแล้ว เออกูตาย
ซอมบี้
เหรอ
ซอมบี้สองตัวไอ้เหี้ยกูจะปั่น
เอาทันปะวะเฮ้ยเฮ้ยทันเหมือนทันว่ะหนีไปหนีไปหนีไปทันหลุดหลุดหลุด
เออเออเออกูเข้ามาเล็กเข้ามาเล็ก
ทำไมเครื่องไม่เสร็จสักทีวะไอ้เหี้ย
กูจะปั่นซอมบี้สองตัวมาลุมกูกูต้องวิ่งออก
อุ้ยเหี้ยโดนได้ไงอ่ะ
แทงหลังแทงหลัง
กูยังไม่ได้โดนแขวน
เก้าเก้ายังเก็ต
ยังกูคานอยู่แชมป์แชมป์ยื้อไปก่อนกูคานหนีไกล เจอเจอพี่เก่งมาพี่เก่งเก่ง เก่งอุ้มผมหน่อย
เดี๋ยวนะโทร
ฮิวพี่เก่งฮิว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 มันน่าจะเอาเอ้ยมันกลับไปเร็ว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 
ไอ้เหี้ยเห็นเห็นได้ไงวะ
เฮียเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
บาสบาสมาฮิวกูหน่อยบาส
อยู่ไหนอะ
กูจะทิ้ง
เอ้ยมันนอนอยู่อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ข้างในข้างใน
ข้างนอกข้างนอกข้างนอกบ้านอย่าไปทางนั้นบาส
เออวิ่ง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 แทงไปเลย
เออบาสเร็ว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 
ไม่ใช่นี่กูนี่กู
พี่เก่ง พี่เก่งกลับมาหาผมพี่เก่ง
เอา
พี่เก่งกลับมาหาผม
ไอ้บ้านไม่ไม่ปล่อยปล่อย
เฮีย
พี่เก่
อะไร
เด็กมา
งกลับมาหาผม
ไม่ใช่ดิมันจะเอามึงพี่เก่งพี่เก่งต้องรีบพี่
พี่เก่งกลับมา ไอ้แจมดำน้ำไอ้แจมดำน้ำพี่เก่งกลับมาหาผมพี่เก่ง
สวยสวย
เอาแล้วไปไป
ไอ้เหี้ย
ต้องให้พี่เก่งมามามานี่อ่ะมาช่วย
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป
มึงยังจะมาอีกเหรอ
วัดปั่นวัดปั่นเลย
เฮ้ยโทเต็มไฟตรงนู้นเออเออ
เออกูกูแค่ก่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ยซอมบี้อีกแล้วกูจะแค่กดไอ้นี่เสร็จไหมเนี่ย
อยู่รออยู่
วัดปั่นต่อ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันเข้ามามันเข้ามาเฮียมันเข้ามา
อ๋อเต้นเต้นเต้น
เดี๋ยวกูเข้าตู้เดี๋ยวกูเข้าตู้ ไอ้เหี้ยเห็นกู
ตู้ตู้บ้านใหญ่นะ
เห็นกู
อย่าเห็นกูพอปั่นอยู่ ไอ้เหี้ย
แล้วกูอยู่กับพี่เก่งแล้วกูปั่นกูปั่นก่อนกูปั่นก่อนกูว่าไม่ได้ไม่ได้ออกอะไรเหี้ย
บัสกูเข้าตู้เนี้ย
เราช่วย เราเราช่วยพี่เก่งปั่นอยู่
เข้าตู้เมตรเนี้ยบัส
เอ้ยพี่เก่ง
ไปได้ไป
กูโดนไล่อยู่
ไอ้เหี้ยบัสเจ็บอยู่ดีกว่า เราสตันให้ได้นะสตัน
โอ้ยเหี้ย สงสารเครื่องนี้ไป
ตู้นี้บัสตู้นี้ตู้นี้ใช่ใช่วิ่งผ่านแล้ววิ่งผ่านอีกครั้งนึงเหี้ย
ทางไหนอะ
วิ่งอ้อมมาวิ่งอ้อมมาทางนี้ทางนี้
ไหนว่ามันมาหรือเปล่าวะพี่เก่ง
โอ้โห
โอ้
พี่
ไปไหนวะ
โห
เก่งมันไม่ได้เอา
โอ้โนโนบัสคานมาหากูคานมาเข้าตู้ตู้เนี้ยเนี่ยกูอยู่นี่เหี้ยกูอยู่นี่
ไอ้
คานมาคานมาคานมา
แล้วด่านอย่างมืด
คานมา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 
ใกล้ถึงแล้วอีกนิดนึง
เอ้าพี่เก่งโดน คานมาคานมาคานมาอย่าหนีอย่าเยอะ
โอ้ยเหี้ย
เออเออเออ เหยียบเหยียบปักไม้ด้วยแถมแตก
โอ้ เออตันทีเดียว
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ไปหนึ่งสอง
เฮ้ยเกต
ไป
สวย
เอ้ยเอ้ากูกูกำลังจะลุกเองเอ้า
ฮิวบาสก่อนฮิวบาสก่อน เก่ง
ไม่ไม่ต้อง
เก็บ
เฮ้ยมันมามันมาแล้วมาแล้ว
ไม่ต้อง เออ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 
เอ้าเฮีย
เก่งอย่าดิ้น
เก่งไปเก่งไปประตู
กู กูเพิ่งลุกแบบแบบ
ไอ้บ้าไม่ต้องลุก
เยบาสตาย
แล้วมึงมึงยังมีลุกเองใช่ไหมล่ะ
ใช่เอ้าลุกเองไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยรอดไหมนี่
ไอ้เกตมึงรอดปะเนี่ยกูขึ้นไปแล้วเนี่ย
เอาเลยเอาเลยออกเลยออกเลยมันกลับไป
เออเออเออ
เหี้ยกลับไปเหี้ยแล้ว
แล้วอีกทางก็ซอมบี้
พี่เก่ง regroup พี่เก่ง regroup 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 พี่ กูกำลังไปแทงเว้ยกูกำลังไปแทงกูนึง
ไปกูรักไปกูรักไป
หนีเนเมซิสแต่เสือกเจอซอมบี้
มันหลง
เหี้ยมันหลง
เออโอเคอยู่รอดสามเฮ้ยเหนื่อยยิบหาย
พี่เก่งบอกกูง่วงนอนแล้ว
เฮียโคตรเหนื่อย
ก็บอกเลยเฮียฆาตกรแม่งต้องหัวร้อนจัดอะ
เออว่ามัน
เออ
ว่าแม่งเหนื่อยเหมือนกันแหละ
พลิกเกมกันแบบไม่รู้กี่ตลบไอ้เหี้ย
พลิกแล้วพลิกอีก
จะตายจะตายไม่ตายจะตายจะตายไม่ตาย
เฮียตันแล้วตันอีก
วัคซีนไม่เหลือเลยอ่ะไอ้เหี้ย
พวกกูเนี่ยพี่เก่งต้องคิดอะ มึงสนุกอะไรกันวะเนี่ย